สวัสดีครับ อยู่กับ Kadrednoy Channel นะครับ กับวิธีคนเลี้ยงงัวนะครับ นี่ก็บรรยากาศตอนแลงๆครับ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วครับ <laughs> ถ้าว่าจะมืดเนี่ยจักหน่อยขออภัยนะครับ ครับ พอดีผมจะมาแนะนำนะครับ อีกวิธีการไล่ยุงอีกแบบหนึ่งนะครับ ของผม ผมซื้อว่าใส่มาสองสามมื้อนะครับ ยุงกับเหลือบจะบ่ค่อยมีนะครับ จะหน่อยลงนะครับ ปกตินี่หัวค่ำตอนซ้ำนี่นะครับ หกโมงหาทุ่มหนึ่งนี่ยุงจะหลายนะครับ ครับ ก็มาเบิ่งนะครับ จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับพ่อพี่น้อง จะบ่ได้เสียเวลานะครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ นี่ครับ อย่างแรกผมจะดังไฟก่อนนะครับ ใส่ฟืนหลายๆนะครับ ไฟลุก พอฟืนเป็นถ่านแล้วนะครับ ผมก็จะเอานี่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้บ่แม่นเฟืองธรรมดาเด้อครับ เศษเฟือง ผมจะเอามาแช่น้ำ น้ำก็บ่แม่นน้ำเปล่าครับ น้ำจะเป็นน้ำตะไคร้หอมเนาะครับ น้ำตะไคร้หอมที่ผมต้มเรียบร้อย ผมจะมาแช่จั่งซี้คืนหนึ่งเนาะครับ เวลาจะใส่เนาะครับ ดังไฟ พอฟืนไหม้แล้วเป็นถ่านเนาะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้ครับ นี่ครับ เฟืองนี่บีบน้ำออกเพราะมันหมาดนะครับ เพื่อป้องกันให้ไฟบ่ค่อยดับ บ่ดับนะครับ <laughs> นี่ครับ ถิ่มลง จะเฮ็ดให้ไฟเฮาอยู่โดนนำครับ แบบนี้ นี่มีแต่กลิ่นตะไคร้หอมเลยครับพ่อพี่น้อง เสียดายเนาะครับ บ่สามารถซื้อถึงกินได้ <laughs> นี่ครับ ควันก็จะดีจังซี่ครับ เมื่อคืนนี่ผมมาเบิ่งเนาะครับ ดังตั้งแต่หกโมงแลง ผมมาเบิ่งตอนสี่ห้าทุ่ม ก็ยังควันอยู่ครับ แล้วก็จะบ่เปลืองฟืน นี่ครับ มีแต่กลิ่นตะไคร้หอมเลยครับนี่ หอมแฮง แช่ไว้คืนหนึ่งนะครับพ่อพี่น้อง แล้วก็บีบน้ำออกนะครับ เวลาจะใส่ครับ ก็ลองไปใส่เบิ่งนะครับ รู้สึกว่ายุงบ่ค่อยมีเลยครับ นี่ลมก็พัดไปทางพุ่นครับมื้อนี้เฮ็ดจั่งใดวะ อ่า เบิ่งนี่ครับ ปกติซ้ำนี่ยุงนี่เต็มทีบแล้วครับ ครับ จั่งใดก็ลองเอาไปใส่เบิ่งเนาะครับพ่อพี่น้อง นี่ครับ ควันเริ่มเข้าไปแล้วครับ หอมดีขนาดเลยครับ <laughs> ลองไปใส่เบิ่งนะครับพ่อพี่น้อง จะอยู่โดนนำครับไฟ ครับ จั่งใดคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ไว้พ้อคลิปหน้าครับ มันก็เป็นทางอีกทางเลือกหนึ่งเนาะครับ นี่ก็เปิดไฟสามหลอดครับ <laughs> ปกติผมจะเปิดแค่หลอดเดียวนะครับ ครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆครับ พ่อพี่น้องอย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ